ลุงก็ได้วันละร้อยกว่าบาท
ครับ
โหถือว่า
บ บางวันก็ไม่ได้
บางวันก็ไม่ได้เลยแล้วถ้าเกิดบางวันไม่ได้ทำไงลุง
ครับ ไม่ได้ก็ ก็ต้องทน สู้ต่อไปครับ
อ่ะลุงสมวันนี้ เดี๋ยวผม ผมให้ลุงสมอันนี้เลยทั้งคันเลยจังหวะเอิญออกมาพอดีเจอลุงพอดี งั้นผมให้ลุงเนาะ
ครับผม
เอาไปได้ไหม
ครับได้ครับ
ผมให้ลุงทิ้งไว้สองพันนะลุงนะ
ครับขอบคุณขอให้ร่ำให้รวยเป็นมหาเศรษฐีขอให้เป็นที่พึ่งของคนจนเพื่อ
ครับผมครับลุง ครับ ดีใจไหมลุง
ดีใจครับ
ลุงร้องไห้ ผมก็ร้องไปด้วย ลุงอย่าท้อนะลุงนะ
ครับ
ฝากบอกป้าเลยลุง
ครับ
ไว้เจอ Tee Pattaya นะลุงนะ
ครับ
ครับ โอเคลุง
ครับ
ขอกอดทีหนึ่งลุง
เปื้อนนะครับ
ครับไม่เป็นไรลุง ไม่เป็นไรลุง ลุงสู้นะลุงนะ
ครับผม
ครับ อย่าท้อลุงนะ
ครับ
ครับ ป่ะเดี๋ยวผมช่วยลุงเข็นไปตรงนั้น
ไม่ไม่เป็นไรครับผมขึ้นได้ครับ
ขึ้นได้นะ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะฮะไปช่วยนะครับหรือว่าเอาขวดน้ำที่ผมกินไว้ประมาณ สองสาม เดือนนะครับผมเก็บทุกวันเลยฮะคือผมไม่เอาทิ้งขวดน้ำพลาสติกนะฮะบางครั้งทุกคนว่ามองว่าเป็นขยะนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วฮะขยะนะฮะมันสามารถที่จะทำให้คนคนหนึ่งฮะใช้ชีวิตได้อีกวันหนึ่งฮะวันนี้ เดี๋ยวจะพาพ่อช่วยเก็บขวดฮะเอามาใส่ข้างหลังรถคันนี้นะครับ พ่อ มานี่ก่อนรถคันนี้ยังขายอยู่ใช่ป่ะ ยังอยากขายอยู่ใช่ไหมแต่วันนี้อย่าเพิ่งขายนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเอารถคันนี้เอาขวดอ่ะขึ้นรถหน่อยเนาะ อ่ะขยับนิดหนึ่งตาขยับเดินหน้านิดหนึ่งเพราะว่ามันจะได้ขนง่าย อ่ะขยับมานิดหนึ่ง บางครั้งนะฮะทุกคนครับบางครั้งนะฮะคนที่ชอบดูถูกคนนะผมอยากให้ทุกคนแชร์คลิปนี้หน่อยครับก่อนนะฮะที่ผมเคยเจอนะฮะมีคนก็ดูถูกเยอะมากพอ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 ถึงเบรกมือด้วย อ่ะเดี๋ยวตาขึ้นเบรกบนเลยเดี๋ยวผมยกให้แต่ไม่แน่ใจว่า จะจะใส่หมดวะนะเพราะว่าเยอะมากเนี่ยฮะทุกคนครับเนี่ย คือมันเป็นน้ำเป็นขวดพลาสติกที่กินใช้ทุกวันนะฮะ เนี่ยกินใช้ทุกวันนะฮะผมก็เลยเก็บนะฮะเก็บเอาไว้นะครับเพื่อที่จะเอาไปช่วยคนที่เขาเก็บของเก่าขายนะบางครั้งนะฮะ ถามว่าอันหนึ่งมันได้กี่บาทพอพอรู้ไหมถ้าพวกประมาณเนี้ย สองสามบาท ไม่ถึงสิบบาทนะ ก็ถือว่าลำบากเพราะว่ามันไม่ใช่ง่ายๆนะครับทุกคนครับบางบางทีก็คุ้ยขยะเขี่ยขยะบางทีก็เจอของเน่าเจอขยะเหม็นมีทุกอย่างนะฮะ อ่ะ ใส่หมดไหม ใส่หมดไหม เยอะอยู่นะพ่อ แต่จริงๆถ้าเกิดว่ามีคน ผ่านมาแถวนี้นะฮะคนคนเก็บของเก่าก็ดีนะ เขาจะได้มาเอาที่บ้านเลย น่าจะล้นนะนะ เยอะมาก ถ้าเกิดคนที่เขาหาของเก่าอ่ะพูดถึงประมาณสักกี่วันอ่ะ ถึงจะได้ขนาดนี้ หลายวันไหม น่าจะหลายวันเนาะ ไว้ข้างล่างบ้าง <laughs> ยกนิดเดียวก็หอบแล้วฮะลองคิดดูนะครับลองคิดดูคนที่เขาเก็บของเก่านะฮะ เขาตากแดดตากฝนตากลมนะฮะลองคิดดูว่า เขาจะเหนื่อยกับเราขนาดไหนครับ อ่ะ สุดท้ายละ แล้วก็มีเศษเศษอีกนิดหนึ่งนิดหน่อย ต้องต้องหาเชือกมัดไหมพ่อ มีเชือกมัดไหมมีเชือกไหม อ่ะ โหไม่ธรรมดาทุกคนครับไม่ธรรมดานะ ถือว่าเยอะมากนะ ถือว่าเยอะมากนะเด็กบางคนก็ไปช่วยพ่อช่วยแม่นะเด็กบางคนก็สิบขวบนะครับสิบเอ็ดขวบก็ยังต้องไปหาเก็บของเก่าขายเลยนะครับ เพื่อที่จะเอาเงินมาประทังชีวิตฮะถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยจนนะคุณไม่รู้แล้วฮะว่าคนจนมันเป็นยังไงฮะคนจนจะหาเช้ากินค่ำคุณจะไม่รู้สึกฮะว่าเขาลำบากแค่ไหนฮะวันนี้นะครับผมก็ยังได้เป็นกำลังใจและเป็นแรงใจให้กับคนที่เขา ลำบากนะครับอย่างน้อยเราก็ได้ทำแต่ใครจะมองยังไงก็ไม่รู้ฮะใครจะมองว่าผมสร้างภาพหรืออะไรแล้วแต่นะฮะ ผมไม่ได้สนใจครับเพราะว่าในสิ่งที่ผมทำอย่างน้อยผมได้ทำนะครับ ได้ไหมพ่อ อ่ะ ได้ได้ได้ตา ได้ อ่ะตา ตัด อ่ะเก็บเลย โอเคทุกครับ เดี๋ยววันนี้ครับผมจะพาทุกคนฮะเอา ขวดพลาสติกนี่ฮะเอาเจอ คนที่เก็บของเก่านะฮะเราก็จะเอาให้เขาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนฮะขับรถไปเรื่อยๆนะฮะเผื่อเราอย่างน้อยเราได้ช่วย คนที่เก็บของเก่าบ้างนะครับ อย่างน้อยได้เป็นหนึ่งกำลังใจครับ ที่เราสามารถทำได้คือเราไม่ได้ว่าทำเยอะนะทำตามกำลังที่เรามีนะครับจริงผมก็อยากจะเจอคนที่ คนแก่ๆเนาะถ้าเกิดว่าเราถือว่าถ้าเกิดโชคดีเจอคนแก่ๆแล้วก็เจอเด็กน้อยๆครับที่เขาเอ่อ เขาหาของเก่าบางทีเขาหาเช้ากินค่ำนะบางทีผมเห็นตอนตอนไหนปะบางทีผมเห็นตอนประมาณตีหนึ่งตีสองตีสามนะบางทียังเห็นเด็กอยู่เลยนะครับทุกครับยังเห็นเด็กที่จะเขามาช่วยพ่อแม่เขานะเขาลำบากมากเลยนะครับ แต่คือบางทีผมก็ช่วยนะครับบางทีผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิปลงนะฮะแต่วันนี้ก็คือเราตั้งใจเลยนะครับ เราตั้งใจแล้วก็คือเอาของฮะที่เราเก็บเก็บเก็บกินทุกวันนะฮะ ได้เอามาช่วยนะครับ คนที่ลำบากนะครับอย่างน้อยอ่ะเราก็ยังเป็นกำลังใจเป็นแรงใจให้กับคนที่เขาลำบาก เนี่ยฮะเจอนะ ลุง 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 เก็บของเก่าเหรอ เหรอ ลุงเอาไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมวนมาเดี๋ยวผมวนมาลุงไปจอดตรงนู้นลุงจอดแอบแอบหน่อย ตรงนี้เลยลุง เก็บได้เยอะไหม
นี่ได้เท่านี้นะวันหนึ่ง
แล้วเอาไปหมดไหมเนี่ย
หมดครับ
อันนี้ผมเก็บประมาณสองเดือนแต่ว่าผมเก็บไว้ที่บ้านกินกินทุกวันก็เก็บไว้เก็บไว้
นี่เขาผมไปเขาตามร้านอาหารเขาก็ให้บางที
อ๋อลุงเป็นคนที่นี่ป่ะครับ
ผมคนนครสวรรค์
นครสวรรค์อ้าวไม่ทำไมมาอยู่เนี่ยอยู่นานยัง
มาอยู่ตั้งปีห้า ห้าเก้าครับเพราะว่าครับพ่อแม่ผมเสียหมด
ห้าเก้า มาเก็บเอ่อทุกวันป่ะ
ทุกวันครับ
ทุกวัน
ครับ
อ๋อแล้วลุงอยู่ที่นี่คนเดียว
อยู่กันสองคนตายายครับ
ตายาย
ครับ
แล้วยายล่ะครับ
ยายก็อายุ หก หกสิบสามครับ
เดี๋ยวคุณลุงอะไรนะครับคุณลุงอะไรนะครับ
สมลิบูครับ
แล้วคุณลุงก็เก็บของเก่าอย่างเดียว
ครับผม
แล้วแล้วปกติแล้วคุณลุงทำอะไรป่ะหรือว่า
ไม่ได้ทำอะไรครับเพราะว่าขาผมใส่เหล็กอยู่
ใส่เหล็กครับคุณลุงเป็นอะไรครับ
และ รถชนครับตั้ง
ตอนนี้คุณลุงสมอายุเท่าไหร่นะฮะ
ห้า หกสิบสี่ครับ
หกสิบสี่
แฟนผม หกสิบสาม
แฟนลุงหกสิบสาม
ครับ แฟนผมเป็นเบาหวานขึ้นตาตอนนี้ตาก็ยังมอง
อ๋อ เบาหวานเบาหวานขึ้นตา
ครับ มองไม่เห็นแล้วก็ตัดเท้าข้างนึง
ตาเท้าและ
แล้วตัดนิ้วทางนี้อีกข้างหนึ่ง
อ๋อแล้วแกก็อยู่คนเดียว
ครับ ครับเวลาผมออกมาก่อนผมจะออกมานี้ผมก็หุงข้าวหาข้าว แล้วก็เตรียมข้าวเตรียมยาไว้ให้เขากิน
ครับ
เพราะถ้าวันไหนถ้าผม ถ้าได้เขาให้เยอะมั่งผมก็รีบกลับหาข้าว
อันนี้ลุงลุงไปเก็บหรือว่ามีคนให้มา
เก็บ ให้มั่งเก็บมั่งครับผม
เก็บมั่งอะไรมั่งก็เจอก็เก็บตามถนนไป
ครับผม
อ๋อแล้วก็เอาไปขาย
ครับผม
ถ้าพูดถึงวันหนึ่งเนี่ยเนี่ยลุงขายวันหนึ่งเนี่ยประมาณนี้ลุงได้เท่าไหร่
ไม่เกินร้อยครับ
ไม่เกินร้อย
ครับผม
แล้วบ้านลุงต้องเช่าไหมครับ
เช่าครับ
เดือนเท่าไหร่ครับ
เพราะ เฉลี่ยแล้วค่าน้ำค่าไฟก็อยู่ประมาณพันเจ็ดพันแปดครับ
พันเจ็ดพันแปด ลุงเก็บได้วันละร้อยกว่าบาทแล้วลุงอยู่ยังไงฮะไหนจะค่ากินไหนจะค่ายา
ก็
ยาย
บางทีก็มากลางทางก็ มีคนใจดีเขาก็ซื้อข้าวให้อะไรให้ครับ
เหรอลุงก็ลำบากเลยเนาะ
ครับแล้วก็ไป ไปร้านค้าตรง หนองไม้แก่น
อืม
เขาก็ให้ทิ้งเขาก็ให้ข้าวมา
ครับ
ห้าโล
อ๋อ
ครับ
ลุงเคยท้อไหมฮะผมถามนิดนึง เคยคิดมากไหมเคยท้อไหมว่าเอ๊ะทำไมว่าชีวิตเรา มาเป็นแบบนี้มาอยู่แบบนี้มาเก็บของเก่าขายเคยคิดมากไหม ผมถามนิดนึง
บางครั้งก็เคยคิดครับ
เคยคิดมาก
แต่ผมมามาคิดกลับหลังก็ คนที่เขาแขนขาดขาขาดตาบอดเขาทำไมไปได้
เขาลำบากกว่าเราอีกเนาะ
ครับผม
เขายังสู้เลยเนาะ
ครับ
แล้วเราก็ยังโอเคยังแข็งแรงยังพอไปได้อยู่
ครับผม
เราทำไมเราจะไม่สู้เราคิดแบบนี้ใช่ไหมฮะเราให้กำลังใจตัวเองตลอดใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผม
อ๋อลุงก็ได้วันละร้อยกว่าบาท
ครับ
โหถือว่า
บางบางวันก็ไม่ได้
บางวันก็ไม่ได้เลยแล้วถ้าเกิดบางวันไม่ได้ทำไงลุง
ครับ ไม่ได้ก็ ก็ต้องทน สู้ต่อไปครับ
อ่ะลุงสมวันนี้ เดี๋ยวผม ผมให้ลุงสมอันนี้เลย ทั้งคันเลย วันนี้ผมก็ใช้เวลาเก็บประมาณ สองสาม เดือนนะเนี่ยคือน้ำน้ำที่ผมกินทุกวันนะ
ครับ ครับผม
ไม่ใช่ผมไปหาเก็บที่ไหนนะ ผมกินทุกวันเก็บทุกวันแล้วก็เก็บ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 
ครับ ครับ ครับ
จังหวะเอิญออกมาพอดีเจอลุงพอดี งั้นผมให้ลุงเนาะ เอาไปได้ไหม
ครับผม ได้ครับ
ดีใจไหมลุง
ดีใจครับ
อย่างน้อยยังได้เป็นช่วยเป็นกำลังใจให้คุณลุงนะเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้
ครับผม
ของมากมายลุง
ครับผม
อ่ะฮะ มันไม่ใช่ของมากมาย แต่มันเป็นที่เราสามารถที่จะช่วยได้
ครับผม
อ่ะคุณลุง เดี๋ยวเอาไงดี เดี๋ยวผมแกะเชือกก่อน คุณลุงพอมีมีดตัดไหม ก็โชคดีฮะเจอลุงสมนะฮะ ก็อย่างน้อยก็ จะได้เป็นกำลังใจลุงสมด้วยแกหาวันหนึ่งได้ร้อยกว่าบาททุกคนครับ ได้ร้อยกว่าบาท ขอบคุณครับลุง ได้ร้อยกว่าบาท บางวันก็ไม่ได้ใช่ไหมลุง
ครับผม
เมื่อกี้ก็กลัวตกขับมาก็กลัวตกเพราะว่าของมันเยอะ อึ๊บ ลุงก็เก็บออกมาได้ตั้งแต่กี่โมงลุง
ออกมาตั้งแต่เก้าโมงเช้าครับ
เก้าโมงเช้า
ครับ ก็หาข้าวหาปลาให้ ป้าเขากิน
อ๋อให้ป้าก่อนแล้วก็ออกมาแล้วป้าก็อยู่คนเดียว
ครับ ครับผม อยู่คนเดียวครับ
เหรออยู่ไกลไหมลุงอยู่ไกลไหม
อยู่ ทุ่งกลมซอยสิบเอ็ดนี่ครับผม
ครับแล้วลุงมีลูกมีหลานครับ
ลูกลูกผมเขาหนีไปหมดแล้วครับ
เอ้าทำไมอ่ะ
ไม่รู้ครับ
ลูกโตยังครับ
ตอนนี้เขาโตไปเยอะแล้วครับ
แล้วลูกเคยติดต่อมาไหมฮะ
ไม่เคยมาแล้วครับ
เหรอลูกอายุเท่าไหร่ครับ
สามสิบกว่าแล้วครับ
ครับ
แต่ก่อนเขาเคยมาตอนที่ผมยัง มีงานทำอยู่
กี่คนลุงกี่คน
มีอยู่สองคนครับ
สองคน
ครับ
ผู้ชายสองคนเลย
ผู้หญิงครับ
ผู้หญิง
ครับ
ตอนนี้ก็เคยไม่ได้ติดต่อเลย
ไม่ติดต่อเลยครับตั้งแต่ผม ขาหักมาแล้วก็
โอ้ น่าสงสาร
ก็หมดเงิน เขาก็ไม่เคยติดต่อ
เหรอลุงคิดถึงเขาไหม
คิดถึงไม่รู้ทำไงครับ
อ่ะ ถ้าเกิดว่าลูกสาวคุณลุงดูอยู่นะครับก็อยากให้ มาหาพ่อบ้างเนาะ
ครับ
คุณลุงมีเบอร์ติดต่ออะไรไหม
ไม่มีนะครับ
ไม่มีเลยมีโทรศัพท์อะไรไหม
ครับ ผมไม่มีนะครับ
ไม่มีอะไรเลย
ครับ
นะครับอย่างน้อยนะฮะถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้ฮะแล้วก็ช่วยแชร์นะครับเผื่อว่าลูกสาวคุณลุงทั้งสองคนได้เห็นแล้วก็ได้มาเยี่ยมพ่อแม่บ้างลุงก็อยู่แถวๆนี้ฮะซอยทุ่งกลมตั้นหมันเนาะ
ครับผมซอยสิบเอ็ดครับ
อืมแต่ว่านี่ก็คือไม่ได้ติดต่อ
ครับ
ไม่ได้ข่าวลูกเลย
ครับผม
อ่ะไม่เป็นไรลุงผมเป็นกำลังใจให้เดี๋ยว แล้วลุงจะเอาไปยังไงหมดไหม
หมดครับ
อ่ะอ่ะลุงหาวิธีเลยอ่ะเดี๋ยวผมช่วยยก
เดี๋ยวผมคล้องไว้นี่ก่อน
อ่ะ อ่ะลุงไปทั้งถุงเลย เดี๋ยวผมช่วยยกอ่ะลุงลุงจัดเลยลุงจัดเลย ลุงลองจัดเลย
นึกก่อนครับ แล้วผมต้องเอานี้ออกแล้ว วางวางแล้วเชือกรัดครับ
อ๋อโอเคอ่ะ
รัดครับรัดอย่างของเสียนี่นะครับ
อ่ะลุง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 จัดของลุงเลยเดี๋ยวผมยกยกยกช่วย อ่ะเดี๋ยวผมยกช่วย น่าสงสารนะฮะเพราะว่า มีลูกสองคนครับ ไม่มีใครสนใจเลยนะครับ แต่ผมอยากให้ลูกสาวของลุงถ้าเกิดว่าเขาเห็นคลิปนี้นะฮะอยากให้ มาดูแลพ่อมั่งนะฮะถ้าเกิดเรามีกำลังนะ เพราะว่าอย่างน้อยนะครับ บุปการีสำคัญนะครับเนี่ยลุงเขาแก่แล้วนะลุงเขาแก่นะ อายุต้องหกสิบกว่าแล้วนะครับ เขาก็ยังสู้เลยนะฮะยังสู้นะฮะ วันวันหนึ่งได้ร้อยกว่าบาทเองทุกคนครับ อ่ะลุงจัดเลยเดี๋ยวผมช่วย ถ้าเกิดขนาดนี้ลุงขนาดนี้ได้เยอะไหมถ้าเกิดว่าขนาดนี้ได้กี่ร้อย
ถ้าขนาดนี้ก็ ต้องไปแกะอย่างนี้ให้เขาอีกครับแกะตาออกนะครับแกะตาออก
ไปบีบบีบใช่ไหม อ๋อแกะแกะลายใช่ไหมแกะสติกเกอร์ออก
ครับ ครับ
อ๋อแต่ลุงมีลุงมีที่เก็บใช่ไหม
ก็ได้ ไม่มีแล้วครับไปถึงเดี๋ยวผมก็ไปนั่งแกะกลางคืนครับ
นั่งแกะ ข้างๆถนนนี่นะ
ครับ
อ๋อ ถ้าขายแบบนี้ไม่ได้เลยใช่ไหม
ขายนี้เขาก็ให้แค่ห้าบาทหกบาทครับ
ให้น้อย ให้น้อยใช่ไหม
ครับผม
อ๋อถ้าแกะให้เขาจะให้เยอะกว่า
แกะ ก็ให้ประมาณสิบเอ็ดบาทสิบสองบาทครับ
อ๋อเป็นกิโลละใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ๋อ เยอะนิดหนึ่งนะลุงนะ
ครับ
ถ้าเก็บได้ขนาดนี้ลุงต้องลุงต้องใช้เวลากี่วันน่ะ
โหถ้าขนาดขนาดนี้ก็คงเป็นเดือนนะครับ
เคยได้ไหม เป็นเดือนเลยเหรอ
ครับผม
โอ้ทุกคนครับเป็นเดือนเลย
พอดีแกะเสร็จก็ไปขายให้ค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟครับพอดีครับ
เหรอ อ๋อไปเอาไปจ่ายค่าบ้านเขา
ครับผม
เท่าไหร่ลุง
ก็ คือยังไม่ได้เอามิเตอร์น้ำอะไรต่ออะไรไม่ให้เขาคิดเลยครับ
เหรออ๋อ
ก็อยู่ประมาณ พันแปดพันเก้าครับ
แล้วตอนนี้เงินมีครบยังหาครบยัง
ผมก็ยังไม่ได้ไปดูเลยครับให้ป้าเขาคอยเก็บเก็บไว้
แล้วเราเก็บเก็บไว้ก็จ่ายค่าห้องเขา
ครับ ครับ
อ๋อ
ก็ทิ้งขายทิ้งได้สองร้อยมั่งสามร้อยก็ซื้อข้าวซื้อยาให้ป้าเขามั่งอะไรมั่ง
อ๋ออ๋อ อ่ะลุงเดี๋ยวมืดอ่ะทั้งหมดเนี่ยลุงไม่ต้องนี่เลยลุงยกยกสายได้เลย
ครับผม
เรียบร้อยลุง
ครับ
ลุงดีใจไหมเนี่ย
ดีใจครับ ขอให้ร่ำให้รวยครับครับ
ครับผมครับ เมื่อวานผมไปซื้อของมาเดี๋ยว เผื่อลุงเอาไป ไปใช้ได้ ลุง น้ำ
ครับ
ครับผมครับ เดี๋ยวลุง เนี่ยลุงพอดีผมซื้อข้าวมาลุง
ครับ
เอาไปหมดไหมเดี๋ยวลุงอ่าไปไป
หมดครับอ่า
เดี๋ยวลุงไว้ตรงไหนเดี๋ยวผมช่วย ไป ลุงกินเหล้าป่ะครับเนี่ย
ไม่กินครับ
ไม่กินเนาะ
เพราะผมหมอ เจาะเลือดดูเพราะว่าเป็นโรคโรคโรคเกาต์เจาะมาแปดเดือน
อืมอย่าไปกินนะลุงนะ ครับผมครับ อ่ะเดี๋ยวข้าวสารไว้เนาะ
ครับ
อันนี้ข้าวสารหอมมะลิเลย มาม่า พอดีติดรถมา
เดี๋ยวจะให้เสียดูบัตรประประชาชนผม บางทีตำรวจก็จับหาว่าเป็นคนต่างด้าว <laughs>
อ๋อ โหน่าสงสารลุงนะลุงก็สู้ชีวิต
นี่ครับ
จริงๆก็ บัตรประชาชน
กับแฟน
อ๋อลุงให้ลุงบัตรประชาชน
กับแฟนผม
อ๋อนี่บัตรประชาชนป้า
ครับ
นี่บัตรประชาชนลุงสมเนี่ยลุงสมเนี่ย
ครับ ครับ
ใช่ลุงสม เนี่ยลุงสม เป็นคนไทยแต่ตำรวจชอบว่าเป็นคนต่างด้าว
ครับผม ครับผม
มาเก็บของเก่า
ครับผม
<laughs> จริงๆคนเรา ลุงเขาก็ลำบากอยู่แล้วนะครับก็ไม่อยากให้ใครมาทำร้ายลุงหรือว่าใครที่เห็นลุงแถวๆนี้ซอยทุ่งกลมตั้นหมันวัดเขาทุ่งทองก็ใครมีของอะไรก็สามารถที่จะช่วยลุงได้เนาะ
ครับ
ก็ถือว่าวันนี้ผมก็ดีใจฮะลุงได้ได้เจอคุณลุงนะ
ครับขอบคุณครับ
แล้วคุณลุง ต้องจ่ายค่าห้องอะไรไหมเท่าเท่านี้ มันพอไหม
พอ พอครับ
ถ้าเกิดขายทั้งหมดเนี่ย เท่าไหร่ลุง ถ้าเพราะว่าผมว่าไม่เคยขายของเก่าอ่ะ
ก็ต้องไป ถ้าไปแกะ หมดอะไรหมดก็ถ้าอาจจะถุงแบบนี้สองถุงก็ได้ประมาณ สี่ร้อยกว่าบาท
สี่ร้อยกว่าบาท
ครับทั้งหมดเลยเนี่ย
ทั้งหมดนี้เลยนะ
ต้องแกะครับผม
ทั้งหมดนี้เลยนะแต่ว่าต้องนั่งแกะ
ครับ ครับผม
สติ๊กเกอร์ออก
ครับผม
แล้วก็เอาไปขายถ้าไม่แกะก็ไม่ได้ราคา
ครับ ครับผม
อ๋อแล้วลุงต้องจ่ายค่าเช่าเท่าไหร่ฮะ อันนี้ก็ได้สี่ร้อยละ
เพราะค่าแต่ค่าน้ำค่าไฟผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับเฉพาะค่าบ้านอย่างเดียวคือเดือนละพัน
เดือนละพัน
ครับผม
ก็ถือว่าลุงก็
ก็หาอันนี้
พออยู่ได้
จุนเจือ
ประคองประคองไป
ครับก็มีบัตรประชารัฐมาช่วยเดือนละสามร้อย
อ๋อ เดือนละสามร้อยคนชราใช่ไหม
ครับ ครับผม
อ๋อเดี๋ยวผม ให้ลุง ติดตัวไว้เผื่อ บอกป้าด้วยว่า วันนี้เจอผม อ่ะลุง เดี๋ยวแบ่งแบ่งกันไปนะลุงนะ ผมให้ลุงทิ้งไว้สองพันนะลุงนะ
ครับขอบคุณขอให้ร่ำให้รวยเป็นมหาเศรษฐีขอให้เป็นที่พึ่งของคนจนด้วย
ครับผมครับลุง ครับ ดีใจไหมลุง
ดีใจครับ
ลุงร้องไห้ ผมก็ร้องไปด้วย ลุงอย่าท้อนะลุงนะ
ครับ
ฝากบอกป้าเลยลุง
ครับ
ไว้เจอ Tee Pattaya นะลุงนะ
ครับ
ครับ โอเคลุง
ครับ
ขอกอดทีหนึ่งลุง
เปื้อนนะครับ
ครับไม่เป็นไรลุง ไม่เป็นไรลุง ลุงสู้นะลุงนะ
ครับผม
ครับ อย่าท้อลุงนะ
ครับ
ครับ ป่ะเดี๋ยวผมช่วยลุงเข็นไปตรงนู้น
ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับผมขึ้นได้ครับ
ขึ้นได้นะ
ได้ครับ
ลุงขึ้นได้นะ
ครับ
ครับ
โชคดีร่ำรวยนะเป็นมหาเศรษฐีนะครับ
ครับผมครับ ครับลุงเก็บเงินไว้ดีนะเดี๋ยวเดี๋ยวหายเก็บเงินไว้ก่อนลุง โอ้ก็เศร้าเหมือนกันนะครับ อยากอยากเป็นกำลังใจให้ลุง แต่ปกติลุง
ครับ
หุงข้าวลุงอะไรกินเองใช่ปะ
ครับผม ข้าวเองก็มีเมื่อเช้านี่ผมก็ก่อนทำมาก็ หุงข้าวทำกับข้าวเตรียมกับข้าว ตากไว้ที่ผมรับให้เขา
ครับ
ข้างๆเขาโน่น
โอเคครับลุงป่ะ
กิน
สวัสดีครับลุงครับโชคดีนะลุงนะสู้ๆนะ
ครับผม ครับผม
เป็นกำลังใจให้ เศร้าเศร้าตามลุงเลย อ่ะลุงลุงขึ้นได้ไหมเนี่ย
ได้ครับได้
อ่ะลุงลองขึ้นเดี๋ยวผมเดี๋ยวถ้าลุงไม่ไหวเดี๋ยวผมช่วย ไปลุง ลุงเก็บเงินไว้ดียัง เอาเก็บไว้ดีเนาะ ไปจ่ายค่าเช่าบ้านเนาะ บิดบิดกุญแจลุง โอเค ขับไปเรื่อยๆลุงนะ ไม่ต้องรีบลุง ของเยอะ เร่งไว้ลุงเร่งไว้ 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 โอเคลุง ครับโชคดีลุง เศร้าเลยคลิปนี้เศร้าตอนจบ ขึ้นไหวนะลุงนะ โอเคลุงเจอกัน โชคดีครับ